แล้วดูพี่เมนดูทางขึ้นเรือเขาดู
สบายดีครับสบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทพาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านมาเที่ยวเอเชียติกเหมือนเดิมเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ มาชมเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเอเชียติกเนี่ยมื้อนี้จะเป็นวันอาทิตย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันอาทิตย์วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดจะสิ้นปีใหม่แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ อีกเดือนเดียวนี่อีกเดือนเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห คนมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม คนมาเที่ยวเยอะๆมากๆเลยเนี่ยโอ้โห ดู ชาวอินเดีย คนอินเดียจะเยอะมากๆเลยอยู่เอเชียติกนี่ท่านผู้ชมเนี่ย เคยประเทศบ่ได้เว้าเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อฝรั่งต่างชาติชาวญี่ปุ่น ก็มีเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยฝรั่งต่างชาติเดินไปแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ดูดูดูเดี๋ยวเคยประเทศจะพาไปเบิ่งเรืออยู่ท่าที่สองของเอเชียติกเนาะเคยประเทศจะพาย่างเลาะย่างชมเลย พาพาตรงที่คนเยอะๆเลยเนี่ยพาย่างย่างพาไปเลยนะตรงที่คน เดินไปเดินมา เขาก็จะรออยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ รอลงเรือดินเนอร์ อยู่เอเชียติกอยู่ท่าที่หนึ่งเด้อตอนนี้เด้อ เขาจะมาเที่ยวกันเยอะมากทุกวันเลยท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวรับชมก่อนเนี่ยนี่นะเขาเจ้ากำลังจะเดินลงไปเรือ เดินลงไปเรือท่าที่หนึ่งของเอเชียติกเนาะ กำลังเดินเลยท่านผู้ชม กำลังจะได้เตรียมตัวเนาะ เขาเจ้าก็พาลูกมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพื่อให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชม ตรงไหนไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าคลิปเคยไทยจะสั่นไหวเด้อเวลาถ่ายเวลาเดินเนี่ย เคยไทยใช้มือจับเอาเนาะ เดี๋ยวเคยไทยเคยไทยจะพาย่างเลยนะ พาเดินเลย นี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆของวันอาทิตย์เด้อท่านผู้ชมเด้อวันอาทิตย์วันที่หนึ่งธันวาคม ฝรั่งต่างชาติตัวใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม หันมาทางนี้กับชาวอินเดียกำลังเดินมาเนาะ
ลูกค้า Royal Princess รอบหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ลูกค้าเดินไปเข้าแถวด้านหลังได้เลยนะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกเข้าแถวให้ยืนรอบริเวณรอบๆได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องรอให้แถวไปก่อนนะคะ
ดูท่านผู้ชมวันนี้เยอะมากๆเลย โอ้โหคึกคืนมากๆเลยเนาะ ฝรั่งคนอินเดียคนญี่ปุ่นเกาหลีญี่ ญี่ปุ่นไต้หวัน อยู่นี่หมดท่านผู้ชมเด้อคนจีนก็อยู่นี่หมดเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหที่เห็นอยู่นี่มีแต่คนฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลย เคยไปบ่ได้โม้บ่ได้เว้าเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เยอะมากๆเลยคนหล่อคนงามเต็มอยู่นี่หมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยเต็มอยู่เอเชียติกหมดเลยนะจะไปล่องเรือดินเนอร์ ไปสนุกสนานกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ หันมาทางนี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่ยืนรักษาความปลอดภัยเนาะ แต่สังเกตดีๆจะเห็นเสือเนาะเห็นเสือกับหมวกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเคยไปเคยไปไทยจากพาย่างพาเลาะชม บรรยากาศยามค่ำคืนช่วงเวลาช่วงนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทุ่มหนึ่งของเอเชียติกจะเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเตรียมลงเรือดินเนอร์เยอะมากๆเลยนะโอ้โหเดินกัน เดินกันไม่ขาดสายเลยเนาะ เขาบอกว่ามาทุกทั่วสารทิศมาเที่ยวประเทศไทย นะ มาหลายประเทศมากๆเลย เพื่อจะมาเที่ยวประเทศไทยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห มาแบบมืดผ้ามัวดินเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ หันมาทางนี้ก็ถ่ายรูปกันเนาะเพื่อความบันเทิง
เพราะว่ามันเป็นรอบ ไม่รู้เข้าใจว่าเป็นรอบแต่ว่าหมายถึงว่ารอบของเราอ่ะ ใช่ ไม่ต้องไปเบียด ใช่ใช่
คนไทยก็มีเด้อท่านผู้ชมได้ยินเสียงปากเขาเจ้าเนาะ เขาใช้เวลารอเรือดินเนอร์กว่าจะได้ขึ้นจะได้ลงเรือดินเนอร์ก็ มาบางคนก็มาแต่ ห้าหกโมงคนเด้อท่านผู้ชมรอเป็นชั่วโมงเด้อท่านผู้ชมกว่าจะได้ขึ้นได้
แต่ว่าเวลา on board ก็คือสองทุ่มอ่ะพี่
ฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาเจ้าก็ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาข้ามทุกอย่างมาเที่ยวประเทศไทยเนาะเพื่อว่าจะเปิดหูเปิดตาเปิดบรรยากาศให้ตัวเองได้รับชมทุกอย่างทุกสิ่ง ที่อยากให้เป็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดู การท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเที่ยวได้ก็จะเป็นกำไรชีวิตเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นกำไรชีวิตให้กับตัวเองเด้อท่านผู้ชมเด้อ บางคนก็พาครอบครัวมาเที่ยวก็จะเป็นกำไรชีวิตกับครอบครัวเด้อท่านผู้ชม โอ้ เยอะมากๆเลยนะ โอ้โห ทหารมานั่งนี่ก็ ฝรั่งต่างชาติเขานั่งกินนั่งดื่มร้านอาหารเนาะ ก็จะเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเต็มโต๊ะเต็มตั่งเต็มเก้าอี้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห เยอะมากๆเลยเที่ยวไทยนะ วันนี้ไม่รู้ว่าการเงินเข้า ไม่รู้เท่าไหร่มาเนี่ยเนาะ น่าจะเยอะมากๆเลยนะ ที่เห็นอยู่นี่ฝรั่งต่างชาติเอาเงินมาเที่ยวประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ใช้เงินจำนวน จำนวนเยอะมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าก็นั่งนั่งรอเนาะ เป็นเสือทีมของใครของมันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆช่วงเวลาทุ่มหนึ่ง จะเป็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเป็นทีม ฝรั่งต่างชาติเขาก็ยืนเกาะกลุ่มเป็นกลุ่มให้กลุ่มมันเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ให้แตกแถวกันนะ อันนี้น่าจะเป็นคนอินโดนีเซียเนาะเขาเจ้านั่งดูนะ เพราะหน้าตาหน้าตาเหมือนกับคนลาวเด้อท่านผู้ชมเด้อเหมือนคนไทย ตอนนี้เขยภูไทก็มาฮอดท่าเรือที่สองของเอเชียติกแล้วเนี่ยจะมีทีมงานเสื้อสีฟ้านั่งรอกันเต็มเลยเนาะ จะเป็นทัวร์ประเทศใดเนาะน่าจะเป็นอินโดนีเซียเนาะ ทัวร์เสื้อสีฟ้าหรือว่าประเทศลาวเนาะ น่าจะไม่ใช่เด้อท่านผู้ชมเด้อ หน้าตาเหมือนคนลาวคนไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เขยภูไทขอย้ำอีกวันอาทิตย์เด้อท่านผู้ชมเนี่ย วันอาทิตย์วันที่หนึ่งธันวาคมใกล้จะสิ้นปีใหม่แล้วเนี่ย เดือนสิบสองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดือนสิบสองเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห เยอะมากๆเลย ประเทศใดเนาะเสื้อสีฟ้าเนาะ วันนี้ทัวร์ลาวจะมาเที่ยวเอเชียติกไหมเนาะ วันก่อนเขยภูไทมาเจอทัวร์ลาวเนาะคนลาวประเทศลาวมาเที่ยวเอเชียติกเรือดินเนอร์ ก็นับได้อยู่ประมาณ ถ้าไม่สี่สิบก็ห้าสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนไทยเห็นเยอะมากๆเลยนะ ก็หันทางนี้ก็ จะเป็นศาลานั่งนั่งรอเรือโดยสารเนาะ เขาเจ้านั่งรอเรือโดยโดยสารกันอยู่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เยอะไหมครับเยอะไหมครับเนี่ย เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงไหนไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ติชมได้ เขยภูไทจะขอลาจบคลิปสำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณครับ